สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องสถิติพรรณนาค่ะ สมาชิกในกลุ่มนะคะ
ดิฉันนางสาวมนทิรา บำรุงศรี รหัส 040 ค่ะ
ดิฉันนางสาวฮันนีน สุมาลี รหัส 047 ค่ะ
ดิฉันนางสาวอภัสรา ชุมคง รหัส 048 ค่ะ
ดิฉันนางสาวบีมัลลิกา ศรีโสดาค่ะ รหัส 068 ค่ะ
ดิฉันนางสาวนิชาภัทร ชูกำเหนิดค่ะ รหัส 071 ค่ะ
กับผมนายนวิน ผ่องเผือก รหัส 119 ครับ และคนอัดคลิปนายธีรพล พรมจันทร์ รหัส 135 ครับ
การนำเสนอสถิติพรรณนานะคะ จะมีเนื้อหาดังนี้ค่ะ คือความหมายนะคะ แล้วก็การแจกแจงความถี่ ค่าร้อยละ การวัดแนวโน้มเข้าศูนย์กลาง ค่าเฉลี่ย ค่ามัธยฐาน ค่าฐานนิยม การวัดการกระจาย ค่าพิสัย ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ ต่อไปจะเป็นความหมายของสถิติพรรณนานะคะ ความหมายคือการใช้สถิติเป็นเครื่องมือการตัดสินใจในการวางแผนเรื่องต่างๆ จะต้องมีความรู้และขั้นตอนที่เหมาะสม ดังนั้นเราจึงต้องเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ ตามข้อมูล ตามตัวอย่างและวิธีการที่เหมาะสม ขั้นตอนต่อไปก็จะอยู่ในระเบียบวิธีการทางสถิติ คือการนำเสนอข้อมูลหรือการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น โดยอาศัยการวิเคราะห์ข้อมูลประเภทสถิติพรรณนาเพื่ออธิบายลักษณะและบอกภาพกว้างๆของข้อมูลค่ะ
การแจกแจงความถี่นะคะ จะมีวิธีการแจกแจงความถี่ 1 นะคะ แบบไม่จัดกลุ่ม ตัวอย่างนะคะ คะแนนสอบวิชาการประเมินผลของนักศึกษา 20 คน จะมีตัวเลขดังนี้นะคะ 15 17 17 15 11 14 15 16 15 11 14 16 14 12 18 15 19 11 17 16 โดยจะเรียงจากมากไปน้อยนะคะ ดังนี้ค่ะ ก็คือ 19 18 17 17 17 16 16 16 15 15 15 15 แล้วก็ 15 14 14 14 12 แล้วก็ 11 11 11 ค่ะ โดยจะมาทำเป็นตารางแบบนี้นะคะ ก็คือ 19 เนี่ยจะมี 1 คนนะคะ 18 1 คน 17 3 คน 16 3 คน 15 5 คน 14 3 คน 12 1 คน และ 11 3 คนค่ะ 2 นะคะ แบบจัดกลุ่มจะมี 5 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการหาพิสัยของคะแนน ก็คือคะแนนสูงสุดลบด้วยคะแนนต่ำสุดค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ประเมินจำนวนชั้นที่จะจัดค่ะ ขั้นตอนที่ 3 การหาค่าอันตรภาคชั้นค่ะ โดยสูตรนะคะ มีค่าพิสัยแล้วก็หารด้วยจำนวนชั้นค่ะ ขั้นตอนที่ 4 จัดทำขีดจำกัดคะแนนในแต่ละชั้น ส่วนขั้นตอนที่ 5 นะคะ ขีดรอยคะแนนนับความถี่ค่ะ
ต่อมานะคะก็คือตัวอย่างนะคะ คะแนนสอบวิชาการประเมินผลของนักศึกษา 17 คนนะคะ ก็คือมี 18 16 17 17 15 12 11 10 8 16 14 13 10 14 14 15 17 นะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เราก็นำพิสัยของคะแนน ก็คือเอาค่าที่มากกว่านะคะ ก็คือ 18 ลบกับค่าที่น้อยที่สุดก็คือ 8 จะได้เท่ากับ 10 นะคะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ต้องการจัด4อัตภาคชั้นนะคะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ การหาอัตภาคชั้นโดยสูตร 10 หาร 4 ก็ได้เท่ากับ 2.5 นะคะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ คือจะทำขีดจำกัดคะแนนในแต่ละชั้นนะคะ ขั้นตอนที่ 5 คือขีดรอยคะแนนนับความถี่ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ จะทำขีดจำกัดคะแนนในแต่ละชั้นนะคะ ก็คือ 15.50 นะคะ ถึง 18 คะแนนค่ะ 13 ถึง 15.49 คะแนนค่ะ 10.50 ถึง 12.99 คะแนนค่ะ 8 ถึง 10.49 คะแนนค่ะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ก็คือมาขีดรอยคะแนนค่ะ นับเพื่อนับความถี่นะคะ ก็คือ 15 ถึง 18 นะคะ ก็จะได้ 6 13 ถึง 14 นะคะ ก็จะได้ 6 10 ถึง 12 นะคะ ก็จะได้ 1 นะคะ 8 ถึง 10 นะคะ ก็จะได้ 4 ค่ะ รวมทั้งหมดก็คือ 17 ค่ะ ร้อยละนะคะ ค่าของร้อยละคือการคำนวณหาสัดส่วนของข้อมูลในแต่ละตัว เทียบกับข้อมูลรวมทั้งหมด โดยให้ข้อมูลทั้งหมดมีค่าเป็นร้อยนะคะ สูตรก็คือร้อยละนะคะเท่ากับเปอร์เซ็นต์เท่ากับ x คูณ 100 หารด้วย n นะคะ x ก็คือจำนวนข้อมูลความถี่ที่ต้องการนำมาหาค่าร้อยละค่ะ n ก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดค่ะ ร้อยละนะคะ โจทย์นะคะจากตารางแสดงการแจกแจงความถี่ด้านอายุของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะคะ นี่คือตารางนะคะ เราจะสมมุติร้อยละของช่วงอายุ 31-35 ปีนะคะ ก็คือเรานำมาสูตรนำมาใส่ในสูตรเลยนะคะ ก็คือเอาความถี่ 3 คูณกับ 100 หารด้วย ผลรวมทั้งหมดก็คือ 30 นะคะ จะได้เท่ากับ 10%ค่ะ
การวัดแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ เป็นการหาค่ากลางของข้อมูลเพื่อนำไปใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งหมด และในการเปรียบเทียบข้อมูลแต่ละชุด โดยไม่ต้องพิจารณาข้อมูลทั้งหมดครับ ค่าเฉลี่ย mean คือค่าเฉลี่ยหรือค่านักคณิตเลขตรรกคณิตครับ โดยใช้สัญลักษณ์ x bar เท่ากับค่าเฉลี่ยที่ได้มาจาก กลุ่มตัวอย่างครับ u เท่ากับค่าเฉลี่ยที่ได้มาจากประชากรทั้งหมดครับ โดยสูตรมีดังนี้นะครับx bar เท่ากับ sigma x ส่วน n ครับ หมายถึงผลรวมของข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนข้อมูลในชุดนั้นครับ สูตรก็คือ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n นะครับ x แทนเท่ากับค่าเฉลี่ยนะครับ sigma x แทน ผลรวมของข้อมูลทั้งหมด n แทนจำนวนข้อมูลในชุดนั้นครับ ค่ามัธยฐานนะครับ หมายถึงค่ากลางที่บอกให้ทราบว่ามีจำนวนข้อมูลนั้น ว่ามีมากกว่าหรือน้อยกว่า ที่ประมาณค่าไว้ครับ อาจได้ว่าค่ามัธยฐานเป็นค่าที่มีตำแหน่งอยู่ตรงกลางในชุดข้อมูลนั้นครับ สูตรมีดังนี้นะครับM median เท่ากับ L บวก I วงเล็บ n ส่วน 2 ลบ sigma FL ส่วน FM ครับ median แทนเท่ากับค่ามัธยฐานครับ L เท่ากับ ขีดจำกัดล่างที่แท้จริงของชั้นมัธยฐานที่อยู่นะครับ I เท่ากับช่วงของอัตราภาคชั้นครับ N เท่ากับจำนวนข้อมูลทั้งหมด sigma FL เท่ากับ ผลรวมความถี่ของชั้นที่ต่ำกว่าอยู่ชั้นมัธยฐานอยู่ครับ FM เท่ากับ ความถี่ของชั้นที่มัธยฐานอยู่ครับ
ค่าฐานนิยมนะครับ หมายถึงค่ากลางของข้อมูลแบบคร่าว โดยพิจารณาข้อมูลที่มีความถี่สูงสุด หรือข้อมูลที่มีค่าซ้ำกันมากที่สุด โดยสูตรการหาค่าเฉลี่ยของค่าฐานนิยมนะครับ เท่ากับ L แทนขีดจำกัดล่างที่แท้จริงของชั้นที่มีมัธยฐานอยู่ บวก I คือช่วงของอัตราภาคชั้น คูณกับผลต่างความถี่ระหว่างชั้นก่อน ฐานนิยมตกอยู่กับ จำนวนความถี่ของชั้นที่มีฐานนิยมตกอยู่ หารด้วย ผลต่างของความถี่ระหว่างชั้นก่อนฐานนิยมตกอยู่กับจำนวนความถี่ ของชั้นที่มีฐานนิยมอยู่ บวกกับผลต่างของความถี่ระหว่างชั้น หลังฐานนิยมตกอยู่กับจำนวนความถี่ของชั้นที่มีฐานนิยมตกอยู่ การวัดการกระจายนะครับ หมายถึงการคำนวณว่าข้อมูลชุดใดชุดหนึ่งกระจายออกจากกัน หรืออยู่ห่างกันมากน้อยเพียงใด ถ้าคะแนนของข้อมูลในชุดใด อยู่ห่างกันน้อยหรือมีขนาดใกล้เคียงกัน เรียกว่าข้อมูลชุดนั้นมีการกระจายน้อย แต่ถ้าคะแนนของข้อมูลในชุดใดอยู่ห่างกันมาก เรียกว่าข้อมูลชุดนั้นมีการกระจายมาก ตัวอย่างเช่น ข้อมูลชุดที่ 1 มี 5 11 18 25 และ 41 ข้อมูลชุดที่ 2 มี 14 20 21 22 และ 23 มัชฌนิมเลขคณิตของข้อมูลชุดที่ 1 เท่ากับวงเล็บ5บวก11บวก18บวก25บวก41หารด้วย 5 เท่ากับ 20 ข้อมูลชุดที่ 2 เท่ากับ 14บวก20บวก21บวก22บวก23หารด้วย 5 เท่ากับ 20 เหมือนกัน จะเห็นว่าค่ามัชฌนิมเลขคณิตของข้อมูลทั้งสองชุดมีค่าเท่ากัน โดยที่ลักษณะของข้อมูลทั้งสองชุดต่างกัน ข้อมูลชุดที่ 1 ประกอบด้วยคะแนนที่มีค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดแตกต่างกันมาก ส่วนข้อมูลชุดที่ 2 ประกอบด้วยคะแนนที่มีค่าใกล้เคียงกัน ซึ่งการใช้ดัชนีเลขคณิต เป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งสองชุด ทำให้ผู้ที่ไม่ทราบข้อมูลทั้งสองชุดมีความเข้าใจผิดว่าข้อมูลทั้งสองชุดนั้นมีลักษณะเหมือนกัน ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการจัดการกระจายของข้อมูลด้วย เพื่อทำให้ทราบลักษณะของข้อมูลชัดเจนยิ่งขึ้น
ค่าพิสัย หมายถึงเป็นค่าความแตกต่างระหว่างค่าของข้อมูลที่มีค่าสูงสุดกับค่าของข้อมูลที่ต่ำสุดของข้อมูลชุดหนึ่ง กรณีข้อมูลไม่ได้แจกแจงความถี่ ซึ่งพิสัยเหมาะสำหรับใช้วัดการกระจายของข้อมูลที่มีจำนวนน้อยและไม่เหมาะกับข้อมูลที่มีค่าใดค่าหนึ่งแตกต่างจากข้อมูลของทั้งกลุ่มมาก พิสัยเท่ากับค่าของข้อมูลที่มีค่าสูงสุด ค่าของข้อมูลที่มีค่าต่ำสุด ค่าพิสัย ตัวอย่าง การชั่งน้ำหนักของนิสิตปริญญาโทจำนวน 10 คน ได้ผลดังนี้ 48 60 52 37 40 43 54 42 67 49 จงหาค่าพิสัย วิธีทำ พิสัยเท่ากับ 67 ลบ 37 เท่ากับ 30 กรณีข้อมูลไม่แจกแจงความถี่ พิสัยเท่ากับ ขีดจำกัดบนที่แท้จริงของอัตราภาคชั้นสูง ลบ ขีดจำกัดล่างที่แท้จริงของอัตราภาคชั้นต่ำสุด กรณีข้อมูลแจกแจงความถี่ ตัวอย่าง 11-15 ความถี่ 2 16-20 ความถี่ 8 21-25 ความถี่ 19 26-30 ความถี่ 10 31-35 ความถี่ 1 รวม 40 วิธีทำ พิสัยขีดจำกัดบนที่แท้จริงของอัตราภาคชั้นสูงสุด ลบ ขีดจำกัดล่างที่แท้จริงของอัตราภาคชั้นต่ำสุด เท่ากับ 35.5 ลบ 10.5 เท่ากับ 25 ค่ะ
ส่วนเบี่ยงเบนคอไทนะคะ หมายถึงเป็นค่าที่ใช้วัดการกระจายของข้อมูล ซึ่งหาได้จากครึ่งหนึ่งของความแตกต่างระหว่าง Q3 และ Q1 ใช้สัญลักษณ์แทนด้วย QD นะคะ 0นะคะ QD เท่ากับ Q3 ลบ Q1 หาร 2 นะคะ Q3 แทนด้วยค่าควอไทล์ที่ 3 นะคะ Q1 คือแทนค่าควอไทล์1นะคะ ตัวอย่างนะคะ จงคำนวณค่าเบี่ยงเบนคอไทล์ของข้อมูลต่อไปนี้นะคะ ข้อมูลนะคะ5ถึง9นะคะ ความถี่ 4 นะคะ ความถี่สะสม 4 นะคะ 10ถึง4ความถี่ 16 นะคะ5ถึง9ความถี่ 30 นะคะ แล้วก็ 20ถึง24 ความถี่ 20 นะคะ แล้วก็ ความถี่สะสมจะได้เป็น 4 นะคะ แล้วก็เอา 4 มาบวก 16 ก็จะได้เป็น 20 แล้วบวกลงมาเรื่อยๆนะคะ ผลรวมก็คือ 70 นะคะ สูตรคือ QR เท่ากับ L บวก I วงเล็บ Rn หาร 4 ลบซิกมา FL หาร FQ ค่ะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ค่า SD คือค่าที่ต่อเนื่องจากการหาค่าเฉลี่ยนะคะ ดังนั้นก่อนจะหาค่า SD หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้ต้องหา ค่าเฉลี่ยก่อนนะคะ โดยการหาค่าเฉลี่ยทั้งสองกรณี เพื่อนำไปใช้หาค่า SD คือ ค่าเฉลี่ย กลุ่มตัวอย่างนะคะคือ x bar นะคะ ค่าเฉลี่ยกลุ่มประชากรนะคะคือ mu นะคะ ค่า SD มี 2 ประเภทตามประเภทค่าเฉลี่ยคือค่า SD ค่าเฉลี่ยกลุ่มตัวอย่าง หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานกลุ่มตัวอย่าง ค่า SD ของ x bar นะคะ และค่า SD ค่าเฉลี่ยประชากร หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานประชากรนะคะ คือค่า SD ของ mu ค่ะ วิธีทำนะคะ ค่า SD ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานกลุ่มตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนะคะ การหาค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือค่า SD ของกลุ่มตัวอย่างนะคะ โดยที่กลุ่มตัวอย่าง 5 คนนะคะ มีข้อมูลดังนี้นะคะ 16 15 20 26 แล้วก็ 17 ค่ะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ สูตรคือ SD หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ S เท่ากับ square root sigma f คูณ i x i ลบ x bar กำลังสองนะคะ หาร n ลบ1นะคะ x bar เท่ากับนะคะ นำข้อมูลนะคะมาบวกกันนะคะ จะได้เป็น 16 บวก 15 บวก 20 บวก 26 บวก 17 หาร 5 นะคะ เท่ากับ 18.5 คือค่าเฉลี่ยนะคะ เท่ากับ 16 ลบ 18.8 กำลังคูณ 2 นะคะ บวก 15 ลบ 18.8 คูณ 2 บวก 20 ลบ 18 คูณ 2 บวก 26 ลบ 18.8 คูณ 2 บวก 17 ลบ 18.8 คูณ 2 นะคะ แล้วก็จะได้ผลรวมมาเป็น 78.76 นะคะ หารด้วย n ลบ1นะคะ ก็เอา 78.76 หาร 4 นะคะ เท่ากับ 19.69 นะคะ square root 19.69 จะได้ 4.437 นะคะ ซึ่งตัวเลขนี้คือค่า SD นะคะ ดังนั้นค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานกลุ่มตัวอย่างหรือค่า SD คือ 4.437 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ